พ่อกริ้วแล้วหมาก ปริญเห็นตำตาขนาดนี้เล่นเอาเก็บทรงไม่อยู่ พระเอกหมาก ปริญเคยออกปากให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนละครจะออนแอร์ถึงฉากเลิฟซีนร้อนฉ่าของหวานใจอย่างคิม คิมเบอร์ลี่ว่าคงทำใจดูไม่ได้ ทนไม่ได้ โห ผมว่าไม่ได้ดูแน่เลยอ่ะ ผมว่าผมไม่ได้ดูอ่ะ ผมไปหาอย่างอื่นทำแน่นอน เราไม่อยากเห็นเขาในลุคอื่น ไม่อยากเห็น แต่แล้วพอออกอากาศจริงๆ ด้วยหน้าที่แฟนที่ดี หนุ่มหมากก็เกาะหน้าจอรอดู ส่งกำลังใจให้ไม่มีพลาด แต่สงสัยฉากเด็ดใน EP ล่าสุด จะทำให้พี่หมากทนแสลงใจไม่ไหวจริงๆ เพราะสีหน้าสีตาบ่งบอกอารมณ์สุดๆว่าพ่อนอยมาก แถมยังแชร์คลิปขณะดูฉากเด็ด ฉากนี้ลงสตอรี่ พร้อมหน้าตาไม่สบอารมณ์และข้อความว่า กลิ้ว คิมเบอร์ลี่ ดูจากหน้าตาแล้วไม่สบอารมณ์จริงๆด้วยล่ะค่ะ คงจะหวง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ